เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Pro M9 Pro Review อีกแล้วนะครับผม มาครับผมวันนี้ ผมจะนำสาวในคอลเลกชันของผมมา รีวิวให้ชมอีก นะครับผมเห็นตัวละครตัวนี้แล้วผมชอบฟังเพลงแล้วชอบแล้วค่อยไปดูการ์ตูนทีหลัง <laughs> ครับ โอเคการ์ตูนที่ว่าก็คือเรื่อง Occult Academy นะครับผมและตัวละครที่ ผมจะนำมารีวิวนี่ก็คือนางเอกของเรื่องนะครับ มายะจังเองนะครับ โอเคผมสำหรับมายะจังนะครับบอกเลยว่า การ์ตูนเรื่องนี้ผม เห็นตัวละครก่อนแล้วชอบ แล้วก็ได้ฟังเพลง Opening แล้วก็ชอบแล้วค่อยมาดูการ์ตูนทีหลังนะครับ ก็สำหรับ figure ตัวนี้ก็เป็นงานนะครับผม Excellent Model นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นโจหัวว่า Excellent Model เนี่ยก็เป็นงานที่ค่อนข้างทำมาได้ดีนะครับหลายๆอย่างหลายๆงานที่เคยเห็นมาแล้วนะครับ โอเค mayakumashiro นะครับผมเราไปดูรอบกล่องก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ครับการ์ตูนในเรื่องหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ด้านนี้อึ๊บ อันนี้จะเป็น figure นี่ครับคือด้านหลังของกล่องก็จะเห็นรายละเอียดของ ผลงานของงานชิ้นนี้นะครับนี่ก็จะเป็นท่านั่งยองๆแล้วก็มีฐานเป็นรูปดาว5แฉกนะครับแล้วก็ prop ก็จะมีหน้าไม้นะครับผมแล้วก็จะมี prop ใบหน้า prop ใบหน้าจะเป็นหน้ามองตรงกับหน้าปากเบะกับปากแบบเหมือนแบบกึ่งกึ่งกึ่งก้ำกึ่งจะยิ้มนิดหน่อยแล้วก็มองตรง ส่วนหน้านี้จะเป็นหน้าแบบปะไม่ยิ้มครับเราจะมองเฉียงเฉียง นะครับแล้วก็ prop อีกอันนึงก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับในเรื่องนางก็จะมีอยู่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ผลงานชิ้นงานข้างในเป็นไงครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลย เดี๋ยวผมเปิดกล่อง ดึงออกมา ท่านั่งนะอีกอย่างที่ชอบคือท่านั่งเนี่ย figure ท่านั่งแล้ว มีค่อนข้างน้อยนะครับผมเพราะว่าเราเจอท่านั่งแล้วเจอท่านั่งที่สวยๆแล้วก็ต้องจัดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะ มาดูซิว่ามี prop อะไรให้เล่นชัดเจนเลยนะมาฐาน นี่ ดาวห้าแฉกในเรื่องครับเป็น เหมือนพิธีกรรมบางอย่าง หน้าไม้ เป็นหน้าไม้ กึ่งอัตโนมัติหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจครับการ์ตูนนานแล้วไม่ได้ดูนานแล้ว แต่เป็นอาวุธของมายะจังนะครับ ต่อไปจะเป็นลูกหน้าไม้ครับลูกที่ใส่หน้าไม้เนี่ย มานี้ ใส่ได้สิมีร่องนี่เห็นร่องแล้ว มีร่องอยู่ให้วาง ให้ตรงอย่างนี้ นี่ไง เดี๋ยวใส่ได้ครับผมเข้าล็อกพอดีคือ cell phone นะครับเป็นโทรศัพท์มือถือยุคก่อนนะเห็นไหมเนี่ย ใครไม่รู้ว่าน้องๆจะเกิดทันสำหรับยุคนี้ไหมนะ นี่ครับเป็นโทรศัพท์ นี่คือหน้ามองข้าง หน้ามองข้างครับเบะปากนิดๆ มาแล้วจ้า วันนี้ ต้องปิดไหมกางเกงในไม่ต้องปิดก็ได้มั้งมันไม่ได้โป๊มากครับผมประมาณนี้ นี่ครับหน้าอันนี้จะเป็นหน้า อันนี้หน้ามองตรงเหรอดูขอดูก่อนนะอ๋ออันนี้หน้ามองตรงเบะปาก กับหน้ามองข้าง มองข้างหน้าบึ้งเพราะเป็นท่ามองขวางแล้วก็ทำหน้าบึ้งดูมีเสน่ห์กว่านะสำหรับมายะจังนะครับ ประมาณนี้นะ นี่เป็นลูกคุณหนู ในโรงเรียน แต่หุ่นดีมากบอกเลย ละครตัวนี้ ถ้ากระโปรงไม่โป๊เท่าไหร่ครับไม่เป็นไรเนาะมายะจังเนาะ มันปิดยากเลยแหละไม่ใช่นะครับถ้าจะปิดต้องปิดมุมนี้อะไรเงี้ยแต่ขี้เกียจปิดละ มันไม่ได้โป๊มากขนาดนั้นนะชอบท่านั่งอ่ะเซ็กซี่ดิ แต่หุ่นผู้หญิงหุ่นต้นขา อวบๆเอวบางหน้าอกใหญ่ๆเงี้ยโอ้โหหน้าดุๆเงี้ย figure มันมีเดือยนะ มันมีเดือยอ๋อนี่ไง เป็นเดือยสำหรับใส่ โอเคได้แล้วครับผมมายะท่านั่ง ต้องเอียงมุมนี้นะครับผมเพราะว่านางหันหน้ามามุมนี้ เดี๋ยวขยับเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ เราก็ใช้หน้าไม้ กับลูกธนูไอ้ลูกหน้าไม้นี่คือจะต้องใส่ไหมเนี่ยมันหลุดง่ายเนาะ อ่ะประมาณนี้นี่นางจะถืออย่างนี้ ก็มีลูกหน้าไม้ใส่ไว้ นี่ ถือโทรศัพท์ดีกว่าเนาะดูเหมาะกับเป็นมายะดี ก็ประมาณนี้อาจจะหมุนให้ดูหนึ่งรอบ เลยให้เห็นทุกมุมนะครับนี่ เอวบางล่างน้อย ต้นขาอวบ หน้าอกใหญ่ หน้าดุด้วยนะหน้าดุด้วยที่สำคัญตาสวยหน้าดุ ประมาณนี้ หมุนแล้วครับ เรียบร้อย ท่านั่งงดงาม โอเคครับผมเอาละสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่และยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นๆในช่องของ M Lunatic ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook M Lunatic Studio ด้วยนะครับฝากไปติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับโอเค และสำหรับวันนี้ผมกับมายะต้องขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับ proreview ในตอนต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปมายะไปหาอะไรกินกัน